สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่หน้าร้อนหมดไปนะคะ ก็ยังไม่ได้พาชมธรรมชาติ ยังไม่ค่อยพาชมสวนกันเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาอัปเดตกันสักนิดค่ะ บรรยากาศในฤดูใบไม้ร่วงเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และนี่ก็คือดอกไม้ในสวนค่ะ ปีนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพอมีให้ได้ชื่นชมค่ะ ช่วงนี้ดอกกุหลาบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกใส่ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกเบญจมาศนะคะ ก็กำลังบานสะพรั่งค่ะ แต่ปีนี้มีแค่2พุ่มเองนะคะ นี่นะคะ กุหลาบสีแดงก็ยังพอมีให้ได้ชื่นชมค่ะ แต่พอฝนตกมาใส่นะคะ เขาก็จะไม่สวยค่ะเพื่อนๆ ส่วนกุหลาบสีเหลืองนั้นนะคะ เมื่อวานเพื่อนบ้านหลังติดกันนะคะ เขามาขอตัดกิ่งไปชำค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าสวยดีนะคะ เขาก็เลยอยากได้กิ่งไปชำค่ะ ก็ให้นะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ เพราะว่าทุกวันฝนจะตกนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือสนามเด็กเล่นที่หน้าบ้านนะคะ ช่วงเช้าเด็กๆไปโรงเรียนก็ไม่มีใครออกมาเล่นค่ะ แดดดีเลยค่ะวันนี้ อากาศ 7 องศาแต่ก็ถือว่าโอเคยังเดินเล่นได้อยู่นะคะ ต้นไม้บางต้นก็แทบจะไม่เหลือใบแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศที่สนามเด็กเล่นหน้าบ้านค่ะ ตอนที่ถ่ายคลิปนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ อากาศดีค่ะ แต่ลมแรงนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นธรรมดาของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ จะมีลมมีฝนแล้วก็ไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ แล้วก็ใบไม้จะทยอยร่วง ไปตามๆกันแล้วแต่พันธุ์ของต้นไม้ค่ะ ลมแรงเลยนะคะ แต่ก็มีดอกหญ้าสวยๆค่ะเพื่อนๆ ดอกหญ้าชนิดนี้เขาชอบปลูกกันหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าไม่ต้องดูแลอะไรเลยค่ะ ก็ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ พอถึงหน้าหนาวก็แค่ตัดใบเขาทิ้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกับดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็กำลังสวยงามค่ะ อันนี้แถวหน้าบ้านเพื่อนบ้านนะคะ เดินผ่านไปเห็นอะไรสวยๆก็ถ่ายมาให้ชมค่ะเพื่อนๆ ลมแรงเลยนะคะวันนี้ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ถึงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดเลยค่ะ ปกติใบเขาจะสีเขียวๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นพุ่มๆนะคะ กำลังเปลี่ยนสีค่ะ ต้นนี้ยังไม่ร่วงนะคะ แต่เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ นี่นะคะ ตามท้องถนนช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะรกๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรถของเทศบาลเข้ามากวาดนะคะ เขาจะใช้รถกวาดขยะค่ะ บรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงของเมืองนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็พอได้ชื่นชมบรรยากาศสวยๆแถวบ้านนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ เดินเล่นแถวนี้ก็ได้เห็นใบไม้สีสวยๆนะคะ เราไปดูแถวทุ่งข้าวสาลีกันบ้างดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ที่อยู่หลังบ้านนี่เองนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ ช่วงนี้เขาก็น่าจะโรยข้าวสาลีอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่ว่าให้เขาเจริญเติบโตในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ผ่านไปถึงช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ วันนี้แดดดีค่ะ ตรงนี้ที่หน่อยมาเดินประจำๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามกันประจำก็จะทราบนะคะว่าสถานที่คุ้นๆอีกแล้วนะคะ ต้นหญ้าก็ปลิวไสวเลยค่ะเพื่อนๆ หญ้ายังเขียวอยู่นะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังได้อยู่ค่ะ ยังมีแดดบ้างเป็นบางวันนะคะ แต่พอถึงหน้าหนาวนะคะ ทุกอย่างจะเงียบสงบ แล้วก็ต้นไม้ก็แทบจะไม่มีใบ อันนี้เป็นต้นเกาลัดค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ลูกเขาร่วงเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือใบเตรียมที่จะร่วงตามนะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นเกาลัด อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาจะมีผลสีแดงๆนะคะ อันนี้รับประทานไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผลก็จะสีแดง แล้วใบเขาจะมีหนามนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสนะคะ ผลเขาจะออกดอกในช่วงปลายปีนี่แหละค่ะ ถ้ามือไปโดนหนามๆที่ใบเขานะคะ เพื่อนๆก็เจ็บเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็สวยดีค่ะ บางคนเขาก็จะตัดมาประดับตกแต่งโต๊ะอาหารหรือว่าตกแต่งบ้านนะคะ เขาก็จะอยู่ได้นานค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในป่ากันสักนิดนึงนะคะ เขียวๆก็ยังมีอยู่ ไอ้ส่วนที่ร่วงก็ร่วงไปแล้วนะคะ ดูสิคะ ต้นใหญ่นั้นก็ร่วงไปเกือบหมดแล้วนะคะ ต้นที่เหลืองก็เหลืองนะคะ เพื่อนๆเตรียมที่จะร่วงค่ะ นี่คือธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่มีอะไรที่จะมาคุยนะคะ เพื่อนๆก็เลยเก็บบรรยากาศแถวบ้านมาฝากค่ะ เพราะว่าไม่ได้พาชมธรรมชาติกันหลายคลิปแล้วนะคะ มัวแต่พาไปเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ก็เลย เอาธรรมชาติมาฝากกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกก็จะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ดีนะคะ ว่าแต่ละฤดูนั้นก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็นำบรรยากาศดีๆมาฝากกันนะคะเพื่อนๆออกจะหนาวนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อไปนะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ